เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปเนาะ
เอาลงพร้อมกันไหมเพิ่น้
โอ ย
เอาพักสลัด
เขาถ่ายรูปเนาะขอบคุณพี่นงรักนะคะวาสัน
เออเอาลงพร้อมกันเอาจำไว้
เอาฮอดมือมืองานเหมาไว้แล้วเด้อผักอ่ะฮอดมืองานขึ้นเฮียนไหมกะ
มือ
เหมาไว้แล้วเด้อเนี่ยผักเหมาเบิดเลย
แม่นเดี๋ยวเตรียมไว้แล้ว
เมาไว้เบิดเลยเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปขอบคุณ
เหมาไปเลยเออบ่ต้องไปซื้ออยู่พุ่นเหมาอยู่นี่
แม่นเลยก็เตรียมไว้เลย
โอ้ยดีค่ะบางแน่ผลปลานะ
โอ้ยได้ฮอดปลา อันนี้
เดินปลาพร้อมดิเพิ่นต้นเดียวนั่นน่ะก่อน
สูบสา
นอกจากถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเขาเรียกปลาก่อนเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณน่ะเลิศคัก เดี๋ยวเขาไปถ่ายรูป
เลิศว่าเออมันสุด
วันอังคารหน้าเจอกัน
วันที่ยี่สิบแปด
หนองพอก
ร้อยเอ็ดที่ร้อยเอ็ดจ้าหนองพอก ไปเต้นหมาลำซิ่ง
โอ้ยจำจำทางจำทางได้บ่ไม่ได้ไปโดนเรา
ได้จำได้ค่ะ เดี๋ยวสิส่ง location ให้
ไม่ได้ไปโดนแล้วไหมจำทางได้บ่เนาะ
ตอนนี้หกกลุ่มไม่ดี
เออในฮอตกุ้งตัวนี้อุ้ย
มันโตปลาขาวหน่อยๆจังซั่นต้องเฮียงไดหมกหมก
ลงเทลงเทลง
ฮะ
เทลง
ปลาขาวหน่อยๆนะหมก
เออ
จังหวะ
อ๋ออู
หกกลุ่มแม่เพิ่น
เออ
สนุก
เขาเทใส่นี่ก้อนเอี้ยเดี๋ยวเขาจังอันนั้น
เรื่องนี้ครับ
มันก็วางสละ
เอาเร็วๆฮอต
คือเก้าอันออกนะ
เฮ็ดจังไหนเนี่ยสิเศร้าลงบอกเฮ็ดจังไหน
จังหวะ
นี่ครับ มาเรียนเชิญ
มันใบใหม่หลายเอ้าดี
ขืนเฮียนใหม่
เออ
เป็นกล้วยเก้านี่ใบใหม่ออกเนาะ
ของน้องบีบีครับขืนเฮียนใหม่แล้วก็ทำบุญวันเกิดพร้อมกันทำบุญเฮียนพร้อมกันนะครับวันที่ยี่สิบแปด
ว่าใบใหม่กันเลย
เออ
เจอกันครับ
มันเป็นจังสั่นบ่เนี่ยเก็บขึ้นไปใหญ่
นี่
โอ้ย
วันที่ยี่สิบแปดเจอกันครับ อืมเมาแน่นอน
เมาแน่นอนวุ่น
อืม
หาคนหาคนขับรถซอยแล้วมัน
แล้ว หาเพิ่นขับรถไปได้ไอ้จัดเต็มแน่นอนเลย เรายาเนี่ยเอามาลงหกล้อเลย กินบ่เบิดหามเบียร์บ่มีการหัวจ้าขันมาบ่ได้นี่เปิดโรงแรมให้นอนพร้อม
นี่
เปิดโรงแรมให้นอนพร้อมมาบ่ได้
เออ
โดยเฉพาะเจน้องหลัก
นี่ผักหวานเจน้องหลักครับ
เจน้องหลักเออ
เจ้าไข่ก่อนเด้อกัน
เฮ้ยต้องเฝ้ากินยาเด้อเจ้าเด้อ
รถแห่หรือหมอลำซิ่งก่อน
หมอลำสิ่งจ้า
ว้ายไป
หมอลำสิ่งคณะใหญ่พุ่นแล้ว
สิไปตั้งกล้องซ่องสาวหมอลำซิ่งคักๆนี่
เอ้ ยเอาเป็น
ไปส่งเฮา
สิไปท้ายเจ้าสาวหมอสิไปท้ายเจ้าสาวหมอลำซิ่ง
สาวหมอลำสิ่ง อืมพี่ตะพูงามๆจัดไปเลย
อ่าสิไปท้ายสิไปท้ายสาวหมอลำซิ่งโดยเฉพาะ
ต้นไปเฮาต้น
เอาผมไปแล้วไปท้ายสาวหมอลำซิ่งคักๆเลย
เต้นหนาห้านเด้อเต้นหนาห้าน ต้องเมาได้อหาผู้ขับรถไปได้อไอ้ต้นเจ้าน่ะ
เดี๋ยวเสียเอาห้อย
เดี๋ยวหนูสิม้อมเจ้าคักๆละมือนั่นน่ะ
เอาห้อยขวัญไปขับรถก็เลยห้อยขวัญว่ากินเหล้า
เนาะ หนูสิม้อมเจ้าคักๆเลยมือนั่นจังไหนบ่ยากบ่ยาก อันเจ้าไปถ่ายยูทูบให้คัดให้เอ็นพี่รถหมู่นั่นครูหนุ่มหมู่นั่นเจ้าขับไปเจ้า
อ่า มืออื่นก็จะไปเกรถมืออื่นนะ
เออนั่นล่ะ
เอาเพียงดีบี
มืออื่นสิไปไทยเกรถ
นี่หนูก็สิไปหาพี่รถต่อได้นี่น่ะ
เอาบีเพียงทุกวัน
สิไปหาครูหนุ่มไปหาพี่รถ
บีเอาเพียง
เอา
ความจะได้เรียก
กูนมไปจะดอก
เออ
ทางหาหมองทางโอ้ยเฮียคือเฮียหลายเด่นไหม
เอามานี่
เอียนเอียนมืองู
โอ้โหโอ้โหโอ้
เอียนมืองู
เยี่ยมตัวนั้นน่ะปลาไหลตัวนั้นน่ะ
งูตัวนั้น
มา
งูงูงูป่า
งูตะป่า
เมียนอยู่บ่เดินย่าน่ะ
งูป่า
เมียนอีหลีตัวไหนใหญ่แม่นบ่
เอาไปมันแล้วเขาจะมานได้ขายกล้วย
เออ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 มันได้ขายเบิดเด้อ
งูป่า
บอกไปว่า